โอเค ตอนนี้นะครับผมก็ได้ทำการวาร์ปมาอยู่ที่โฮจิมินห์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับผมอยู่แถวย่านใจกลาง ของโฮจิมินห์เลยนะครับ นั่นก็คือแถวเบียนถันใกล้ๆตลาดเลยนะครับ อยู่ห่างจากตลาดประมาณสัก 200 เมตรเท่านั้นเองนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็กำลังเดินมาคาเฟ่ที่หนึ่งนะครับ ชื่อว่า ต้น ทนขินอะไรประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมให้ดูแล้วกัน เพราะว่าทางเข้าคาเฟ่นี้นะครับ ก็จะเป็นทางเข้าเล็กๆนะครับ แล้วก็คาเฟ่เราจะอยู่ที่ชั้น 3 นะครับ ก็ที่เห็นเมื่อกี้นี้นะครับ ก็จะเป็นทางเข้าคาเฟ่ของเรานะครับ เดี๋ยวตามไปดูกันดีกว่านะครับ ว่าคาเฟ่นี้จะเป็นยังไงบ้างนะครับโหแคบมากนะครับ เพราะว่าทางเดินนี่ผมว่าน่าจะกว้างประมาณสัก 70 เซนประมาณนั้นนะครับ คือเรียกได้ว่าถ้าเดินสวนกันนี่ก็คือเบียดกันเลยนะครับ ก็ ข้างในนะครับเข้ามาแล้วเริ่มดูดีขึ้นนะครับ ทางขึ้นก็เป็นทางขึ้นเล็กๆเนาะเดี๋ยวผมจะเดินขึ้นไปเรื่อยๆเลยละกันนะครับ แล้วเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าคาเฟ่เนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง ส่วนใหญ่คาเฟ่ที่เวียดนามนะครับ บางจุดก็จะอยู่ประมาณแบบอย่างนี้เลยนะครับ ก็คือเป็นทางเข้าเล็กๆนะครับ แล้วก็โซนคาเฟ่เนี่ยนะครับ ก็จะอยู่ที่ชั้น 3 ชั้น 4 ชั้น 2 ก็แล้วแต่นะครับ แล้วก็ชั้นอื่นๆนะครับเขาก็จะปล่อยให้ คนมาเช่าบ้านกันนะครับ ประมาณนี้โอ้ดูดีนะครับเดี๋ยวผมเก็บบรรยากาศให้ดูแล้วกันนะครับ ก็เมนูของที่นี่นะครับ ก็จะดูผ่านแท็บเล็ตแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวสั่งกับพนักงานเหมือนเดิมนะครับ ก็จะมีประมาณนี้เลย ส่วนใหญ่ที่เวียดนามก็กาแฟจะค่อนข้างดังนะครับ ตอนนี้นะครับผมสั่งเป็น coconut coffee มานะครับ ติดใจจากตอนที่ไปกินที่ดานังมานะครับ แต่ว่าร้านนี้นะครับจะทำไม่เหมือนกับที่ดานังเนาะเพราะว่าอันนี้จะเป็นเหมือนกับน้ำกะทิแล้วก็จะมีมะพร้าวกรอบอยู่ข้างบนนิดนึงนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็ตัวน้ำกาแฟนะครับเขาก็จะแยกเป็นช็อตมาแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมากินกันเลย ถึงเวลามาลองชิมรสชาติกันแล้วนะครับ ว่ารสชาติของเจ้ากาแฟมะพร้าวที่โฮจิมินห์นี่จะเป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวผมลองชิมดูสักหน่อยละกัน รสชาติต่างกับที่ดานังนะครับ เดี๋ยวนะ หอมคล้ายๆกันนะครับแต่ว่าความมันจะไม่เท่ากับตัวกาแฟปั่นนะครับตัวกาแฟปั่นเนี่ยจะมีความมันที่มากกว่านะครับแต่ว่าอันนี้จะออกรสกาแฟแล้วก็รสครีมของกะทิเนี่ยมากกว่านะครับแต่ว่า ถ้าถามผมว่าผมชอบอันไหนผมชอบอันนี้มากกว่านะ แปลกดีนะครับ คือตอนแรกที่กินที่ดานังนะครับก็รู้สึกว่ามันวาวแล้วแต่พอมากินอันเนี้ยผมรู้สึกว่ามันได้รสกาแฟที่มากกว่านะครับที่ดานังจะเป็น feel เหมือน ไอติมกะทิกาแฟมากกว่านะครับแต่ว่าพอมากินที่เนี่ยจะเหมือนกับ กินกาแฟแต่ใส่กะทิจะเป็นประมาณนั้นคือกาแฟจะเข้มกว่านะครับก็ ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวไปเจออะไรน่าสนใจอีกก็เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ครับบ๊ายบายครับ โอเคนะครับตอนนี้ก็ผมอยู่ที่ร้านแบงแกงกัวอุดข่าวนะครับก็อยู่ใกล้ๆตลาดเบียงแท่งนะครับก็เป็นย่านใจกลางเมืองของโฮจิมินห์เลยซึ่งร้านเนี้ยเท่าที่ผมดูเมนูเนาะปูเยอะมากผมว่าต้องมาโดนจริงๆนะครับอ่ะเดี๋ยวผมเปิดเมนูให้ดูมีอะไรบ้าง นี่เลยนะครับชื่อร้านแบงแกงกัวอุดข่าวนะครับก็ในเมนูนะครับจะเป็นปูทะเลทางนั้นเลยนะครับก็ เน้นๆเลยนะครับจะมีทั้งเป็นกุ้ง ก็มีนะครับเป็นก้ามยังไม่แกะก็มีนะครับหรือว่าจะเป็นเนื้อปูที่แกะแล้วก็มีนะครับส่วนตัวนะครับผมสั่งเป็นเมนูนี้ไปนะครับแบงแกงจั้งกัวน่าจะประมาณนี้นะครับผมก็อ่านไม่ถูกเหมือนกันนะครับก็เป็นก้ามปูนะครับแต่ว่าจะเป็นก้ามที่แกะมาแล้วก็จะทำให้ทานได้ค่อนข้างง่ายนะครับแล้วก็เมนูอื่นๆก็มีเยอะเลยนะครับทั้งเป็นปูต่างๆนะครับเป็นบะหมี่ปูนะครับเป็นข้าวอบกับปูนะครับพวกนี้ก็มีเยอะเลยนะครับก็ตอนนี้ผมได้ออเดอร์ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวได้เมนูมาแล้วยังไงนะครับจะมาเล่าให้ฟังนะครับว่ารสชาติของร้านนี้เป็นยังไงนะครับ side dish นะครับก็จะเป็นอันนี้จะเป็นปาท่องโก๋นะครับกับอันนี้ตอนแรกคิดว่าจะเป็น ขนมปังนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วไม่ใช่นะครับจริงๆแล้วมันคือเหมือนกับแคบหมูของบ้านเรานี่แหละนะครับ ก็เป็นประมาณนี้เลย นี่ก็คือทอดมาเป็นแบบขนมปังเลยนะครับรสชาติของอันนี้นะครับก็จะคล้ายๆกับตัวเนื้อเนี่ยจะฟูมากคล้ายๆขนมปังกรอบนะครับแต่ว่าก็จะมีกลิ่นแล้วก็ความกรอบเหมือนกับแคบหมูบ้านเรานะครับโดยรวมแล้วอร่อยนะครับแล้วก็ไม่มันเลยนะครับ พอดีว่าเมนูที่สั่งไปนะครับมันหมดพอดีนะครับผมก็เลยสั่งเป็นเนื้อปูล้วนๆมานะครับไม่ได้เป็นก้ามเนาะเดี๋ยวมาลองชิมกันดูนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ feel ก็จะคล้ายๆกับก๋วยเตี๋ยวที่บ้านเรานะครับเดี๋ยวผมลองชิมดู ตัวน้ำมันนะครับจะคล้ายๆกับกระเพาะปลาเลย เป็นเหมือนเอาก๋วยเตี๋ยวมาใส่กับใน น้ำกระเพาะปลานะครับ แล้วก็ตัวเส้นเนี่ยจะเป็นเส้นแบบคล้ายๆเส้นอูด้งแต่ว่าจะเป็นแป้งแบบนิ่มๆเหนียวๆนะครับ ก็อร่อยดีนะครับ คล้ายๆกับก๋วยจั๊บยวนบ้านเราตัวเส้นนะครับแล้วเดี๋ยวลองตัวเนื้อปูนิดนึงนะครับ เนื้อปูก็จะมาเป็นก้อนๆเลยนะครับ จะมาเป็นก้อนๆเลย
Bác Hải, anh nói đi. Bác ơi.
เนื้อก็แน่นนะครับ เนื้อปูทะเลแน่นมาก อร่อยมากๆนะครับ ก็ ลองมาชิมดูนะครับ ก็โอเคเลย very good หมดไปแล้วนะครับ กินเมื่อกี้นี้เองนะครับ ก็อาหารไม่เยอะมากนะครับ แต่ว่ารสชาติดีเลยนะครับ ถ้าสมมุติว่ากินเปล่าๆแบบยังไม่ได้บีบมะนาวเนี่ย ก็จะเป็น feel แบบคล้ายๆกับ กระเพาะปลาอย่างที่ผมบอกเนาะน้ำจะมีความเหนียวๆนิดนึง แต่พอบีบมะนาวเข้าไปแล้วก็จะได้ความแบบ เปรี้ยวๆขึ้นมานิดนึงนะครับ ก็เป็นรสชาติที่บอกไม่ถูกเหมือนกัน แต่ว่าโดยรวมแล้วก็อร่อยมากๆเลยนะครับ ตอนนี้ผมก็ หมดไปเรียบร้อยแล้วนะครับ1ชามนะครับ แล้วก็เดี๋ยวกำลังจะออเดอร์เพิ่มอีก1ชามนะครับ ก็แนะนำนะครับ ลองมากินดูนะครับ อร่อยมาก แล้วก็ราคาอยู่ชามหนึ่งตกประมาณสัก300กว่าบาท ซึ่งถ้าเทียบกับ เราไปกินพวกสปาเกตตี้หรือพวกอะไรตามห้างก็คือราคาก็คือประมาณนั้นนะครับ ก็ไม่ได้ถึงกับโอเวอร์ถ้าเทียบกับคุณภาพแล้วก็เนื้อปูนะครับ เพราะเนื้อปูก็มาใหญ่ๆ แล้วก็แน่นๆเลยนะครับ ก็เดี๋ยวไปเจอกันอีกทีนึงละกันนะครับ เดี๋ยวขอตัวไปกินก่อนครับฟาสก็มาอยู่ที่ร้านเมซองมารูนะครับ ก็จะเป็นร้านช็อกโกแลต homemade นะครับของเวียดนามนะครับ ซึ่ง feel บรรยากาศภายในร้านนะครับ ก็จะคล้ายๆกับ chocolate factory ของที่บ้านเรานะครับ ก็เดี๋ยวข้างในจะเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวลองไปดูกันเลย เข้ามาในร้านแล้วนะครับ เราจะเจอกับเครื่องคั่วโกโก้ขนาดใหญ่เลยนะครับ ก็คั่วโกโก้ให้เราดูแบบสดๆแบบนี้เลย บรรยากาศในร้านนะครับ ก็จะเป็นบรรยากาศสไตล์อบอุ่นนะครับ แล้วก็มีช็อกโกแลตนะครับ หลากหลายเลยขายนะครับ ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับที่เห็นเนี่ยเป็นช็อกโกแลต homemade หมดเลยนะครับ มุมด้านขวามือที่เห็นนี้นะครับโอ้โห ก็จะเป็นช็อกโกแลตสดนะครับ เยอะแยะมากมายเลยนะครับ ก็จินตนาการ feel คล้ายๆกับ chocolate factory บ้านเรานะครับ แต่ว่าอันนี้จะเป็นช็อกโกแลตของประเทศเวียดนามเนาะแล้วเดี๋ยวรสชาติจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวฟ้าจะลองพามาชิมดู ที่สั่งไปนะครับก็จะเป็น Signature Ice นะครับก็จะเป็นช็อกโกแลตนะครับเย็นแล้วก็มักมูสนะครับไอตัวหมักมูสนี่ก็จะเป็นขนมหวานนะครับจะเป็นช็อกโกแลตอยู่ในตัวแก้วนะครับ ก็เดี๋ยวถ่ายให้ดูเนาะ มาแล้วนะครับด้านซ้ายมือที่เห็นนี้นะครับก็จะเป็น มักมูสนะครับมักมูสนะครับก็ทำเป็นช็อกโกแลตเป็นแก้วเลยเนาะส่วนด้านขวามือของผมนี้นะครับก็จะเป็น เป็น signature นะครับชื่อเมนูว่า signature แต่ก็เป็นช็อกโกแลตเย็นนะครับเดี๋ยวมาลองชิมกันดีกว่าจะเริ่มจากตัวช็อกโกแลต signature ก่อนนะครับว่าเป็นยังไงเนาะก็เดี๋ยวมาลองชิมกันเลย จะเป็น คล้ายๆกับช็อกโกแลตที่ใส่กับนมอุ่นนมร้อนเหมือนที่เรากินกันแบบตอนสมัยเป็นเด็กนักเรียนเป็น feel นั้นแต่ว่าตัวเม็ดโกโก้ตัวช็อกโกแลตที่เนี่ยนะครับจะมีติดความเปรี้ยวหน่อยๆมันจะทำให้มีความรู้สึกเหมือนเป็นนมโกโก้ที่ติดเปรี้ยวๆนิดๆนะครับก็แปลกๆดีนะครับส่วนความเข้มข้นเนี่ยถือว่าโอเคเลยนะครับเข้มข้นมากๆนะครับแล้วก็ ความหวานก็จะติดหวานนิดนึงนะครับซึ่งช่วงเนี้ย เท่าที่ฟ้าสังเกตดูเนี่ยคนเวียดนามจะทานหวานกันค่อนข้างมากนะครับเพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่าไปที่ไหนนะครับก็พยายามสั่งหวานน้อยเนาะนะครับอ่ะแล้วเดี๋ยวมาลองตัวอีกตัวหนึ่งนะครับนั่นก็คือหมักมูสนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับถึงคิวของหมักมูสแล้วนะครับก็เดี๋ยวลองมูสก่อนเนาะว่าเป็นยังไงนะครับก็ตัวมูสก็จะเหมือนกับครีมนะครับมีใส่ความหวานไปนิดๆนะครับแล้วเขาก็จะทำเป็นเหมือน ช็อกโกแลตแบบ คล้ายๆน่องไก่นะครับเดี๋ยวตักก่อน นี่นะครับเป็นแครกเกอร์ช็อกโกแลต เหมือนถั่วเคลือบช็อกโกแลตนะครับเดี๋ยวฟ้าลองอันนี้ดู
Coconut อ่ะ
ตัวนี้จะเป็นแบบ คาราเมลนะครับเค็มๆหวานๆนะครับแล้วก็ crunchy crunchy หน่อยกรอบๆนะครับมีถั่วด้วย ก็โอเคนะแปลกๆดีได้รสชาติแปลกๆดี โอเคนะครับก็เดี๋ยวลองตัว ช็อกโกแลตที่แก้วหมักดูนะครับว่าไอ้ตัวหมักเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะครับก็นี่เลยนะครับช็อกโกแลตตักออกมาจากตัวแก้วนะครับ
มาคุณความนะ นั่งก่อนคุณความ
มันไม่ได้เป็นช็อกโกแลตนะครับ แต่ว่ามันเป็น เหมือนขนมเค้กนะครับ feel แบบคล้ายๆ เป็นเนื้อเค้กเลยนะครับ โอเคเลย ส่วนตัวช็อกโกแลตก็
อุ้ย got it already.
โอเคนะ ผมว่าช็อกโกแลตที่นี่จะติดเอกลักษณ์ตรงที่มันจะติดเปรี้ยวๆ after taste นิดนึงนะครับ ก็ เป็น feeling ในการกินช็อกโกแลตที่แปลกดีเหมือนกันนะครับ โดยรวมแล้วอร่อยครับ อร่อยเลยเนาะก็ใครอยากมาก็ลองมากินดู